เอาอะไรนะ
นี่ประตู secret
ตอนนี้อยู่ที่หอภาพยนตร์
เราดูหนังอยู่ในนี้แล้วก็ประตูนี้ก็เปิดออกมาเหมือนเป็นประตู secret
อ๋อ ใครวะ แตะดูได้
ทำไมตอนที่เราอยู่ใกล้ยังไม่ฉี่ทำไมตอนอยู่ไกลฉี่แปด อะไร
ตอนนี้เราอยู่ตรงไหน มีแผนที่โลกยืนตรงแผนที่โลกได้ ไหนประเทศไทยอยู่ไหนพี่ชี้ดิ ชี้ประเทศไทยให้ดู เออดูดินี่นี่โลกเนี่ยทั้งโลก ประเทศไทยอยู่ไหน
เราใส่อยู่แบงคอก
อ๋อโอเคเอาชี้หน่อยชี้หน่อยประเทศไทยถูก แบงคอก
ไทย
นี่อะไรเนี่ยตรงนี้ประเทศอะไร
บอมเบย์
ประเทศอะไรรู้ไหมตรงนี้ อินเดีย เป็นเมืองหลวงนี่อะไรในประเทศอะไร
มองข้ามนะคะ ก็จะพาผู้ชมค่ะย้อนเวลากลับไปเมื่อราวๆหนึ่งหมื่นปีที่แล้วค่ะ เป็นช่วงที่มนุษย์เนี่ยยังคงอาศัยอยู่ในถ้ำนั่นเองค่ะ
ก่อนตรงนี้มีบ้านมีถ้ำ
และชีวิตประจำวันของพวกเขาค่ะ เมื่อพวกเขาพบเจอเรื่องราวต่างๆมากมายจากด้านนอก เขาก็จะนำมาเล่ากันฟังภายในบ้านหรือภายในถ้ำของเขานั่นเอง ซึ่งวิธีการเล่าเรื่องของเขาค่ะ เขาจะวาดภาพลงที่ผนังถ้ำแบบนี้เลยนี่เห็นไหมเอ่ยถ้าผู้ชมสังเกตดีๆค่ะ จะมีทั้งภาพคน ภาพสัตว์ และก็ภาพฝ่ามือที่อยู่ด้านหลังด้านนู้นด้วย เห็นภาพฝ่ามือไหมคะ
อืม เอาอะไรเอ่ยลองดูสิ
อีกหนึ่งตัวค่ะที่ให้ผู้ชมสังเกตดีๆค่ะ
ไม่เห็นมีแต่มือ
คือพี่หมูป่าของเราค่ะ
ผ้าสีแดง
เห็นไหมเอ่ย ปกติแล้วหมูป่ามีใช่เรือไหมคะ
โอ้ย
เหมือนเรือไหมเอ่ย
เหมือนเลยอ่ะแต่ตอนนั้นมันลอยอยู่มันคืออะไรหรอ
อ่า <laughs> ยังไม่บอกเพราะว่าเดี๋ยวมีเฉลย
ๆเออสองอันเลย
นี
ดูสิ
่
เรือกับตัวอะไร ค้างไว้ก่อนถ่ายรูปอยู่ โอเค
โอเคค่ะ
อ่าไป
นี้เอง เห็นข้างนอกหน้าต่างนั่นไหม เราอยู่ในเมือง มีตึกราม มีโรงงาน ถึงตอนนี้ มนุษย์ได้เอาประสบการณ์เมื่ออยู่ในถ้ำมาพัฒนา
อืม
สร้างถ้ำขึ้นในบ้าน เจาะรูให้แสงภายนอกลอดเข้ามา เป็นภาพหัวกลับของทิวทัศน์นอกบ้าน
อืม
นักประดิษฐ์สร้างห้องรูเข็ม เพื่อเป็นเครื่องมือช่วยในการวาดรูปของจิตรกร
อืม
ต่อมาก็พัฒนาจากห้องมาเป็นกล่องเล็กๆ มีการติดแว่นหรือเลนส์ที่รูเพื่อรับแสงได้ดีขึ้น จะเรียกว่ากล่องหรือกล้องรูเข็มก็ได้ เป็นเครื่องมือช่วยการวาดรูปที่พกพาไปที่ต่างๆได้
ว้าว
และในยุคนี้เอง มนุษย์พัฒนาการเล่นแสงเงา จากเล่นเงามือและหนังตะลุง มาเป็นการเล่นตะเกียงสำหรับฉายรูปขึ้นจอ โดยวาดรูปบนแผ่นกระจก ฉายรูปนั้นด้วยแสงไฟจากตะเกียง
อืม
ผ่านเลนส์ไปปรากฏบนจอในห้องมืดๆ ประกอบการเล่าเรื่องของคนฉายรูป กลายเป็นการละเล่นและมหรสพแพร่หลายไปทั่ว
อืม
โดยเฉพาะในทวีปยุโรป เราเรียกตะเกียงฉายรูปนี้ว่า Magic Lantern หรือตะเกียงวิเศษ เพราะนักฉายรูปเป็นอาชีพบางราย สามารถประดิษฐ์รูปและกลไกให้ผู้ชมเห็น เหมือนรูปนั้นเคลื่อนไหวได้ดุจมีชีวิต และมีการสร้างโรงสำหรับเล่นฉายรูปด้วย Magic Lantern ด้วย
อืม
เป็นโรงหนังยุคแรกๆเลยนะเนี่ย
ทั้งกล้องรูเข็มและตะเกียงวิเศษ คือเครื่องมือที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้น เพื่อช่วยในการวาดภาพด้วยมือ และฉายภาพวาดนั้นขึ้นจอเพื่อการแสดงหรือการเล่าเรื่อง
กลับไปวาดภาพเลยนะวาดให้เคลื่อนไหวได้
ต่อมาเมื่อวิทยาศาสตร์ก้าวหน้าขึ้น
วาดให้เคลื่อนไหว
มนุษย์สามารถประดิษฐ์เครื่องมือช่วยการวาดรูป
อยากได้ ต้องวาดเยอะๆถามพ่อเลยพ่อ
โดยไม่ต้องใช้มือของมนุษย์วาดเลย
วาดภาพเยอะๆเคลื่อนไหว
นั่นคือ กล้องถ่ายรูป
เนี่ย
กล้องถ่ายรูปก็คือกล้องรูเข็ม แต่ใช้สารเคมีที่ทำปฏิกิริยากับแสงทำให้เกิดรูปเหมือนจริงที่สุดโดยไม่ต้องใช้มือวาด รูปนี้เรียกว่าโฟโตกราฟ แปลว่า วาดด้วยแสง
ว้าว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 วาดด้วยแสง เก่งจริงนะ
และรู้ไหม ในขณะที่นักประดิษฐ์กำลังพัฒนากล้องถ่ายรูปขึ้นมา ก็มีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่ง สามารถอธิบายว่าเวลาคนเรามองอะไรแล้วหลับตาทันที เราจะรู้สึกว่ายังคงเห็นภาพนั้นค้างอยู่ในตาชั่วประเดี๋ยวหนึ่ง ก่อนที่จะจางหายไปในความมืด เรียกกันว่า ภาพค้างติดตา
ฉันรู้ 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 ทุกคนลองมองไปที่หน้าต่างนั่นสิ เห็นเรือลำนั้นไหม ทีนี้หลับตานะ
อืม
ยังเห็นหน้าต่างและเรืออยู่ใช่ไหม
ไม่เห็น
แปลกใจไหมล่ะ
นักวิทยาศาสตร์สามารถอธิบายปรากฏการณ์นี้เป็นทฤษฎี เรียกว่าทฤษฎีการเห็นภาพ
อืมไม่เห็น
เห็นไหม
ค้างติดตาโดยอธิบายว่าเมื่อแสงสะท้อนภาพ
ไม่เห็น น้ำเห็น
มานี้
มาที่ตา
ค่ะ
มานี่ได้
เรานี่เอง ไมบริดจ์ตั้งชื่อตะเกียงวิเศษของเขาว่า ซูปราซิสโก
โอ้โห เป็นการทดลองและค้นพบที่น่าตื่นเต้นมาก แล้วเจ้าซูปราซิสโกปนี่
เมื่อไหร่อบีจะเส
มาจากภาษากรีกโบราณว่าอะไรเหรอ
ม
เอ๊ะไม่รู้แฮะ เดาว่าแปลว่า
มาด้านบนได้เลยเก่งมากโมเดลนั่นเอง เห็นพี่จำพี่หมูป่าได้ไหมคะที่มีเรือมารับพี่หมูป่าค่ะจำได้ไหมคือถามว่าเป็นอะไรนะนี่คือเรือลำนั้นนั่นเองนี่เดี๋ยวพี่จะกดให้ดูนะคะ
เห็นไหม
เดี๋ยวดูตรงนี้นะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นตรงนี้บ้างแต่แรกเขายังไม่ขยับใช่ไหมคะเดี๋ยวเขาค่ะจะค่อยขยับเรื่อยๆแต่แรกให้มองขึ้นไปด้านบนก่อนได้เลยเห็นไหมคะ
เออดูเด็กข้างบนเนี่ย
เหมือนของเล่นเมื่อกี้ที่เราเล่นไปไหมแต่เรามาขยายให้มันใหญ่ขึ้นนั่นเองนะคะ อ่า ว้ายเดี๋ยวดูดีๆนะ เริ่มเห็นการเคลื่อนไหวไหมคะ เห็นตัวโมเดลขยับได้ยังเอ่ย เห็นยังเอ่ย เห็นยังเอ่ย
มีห้องนี้นั้นมามีก็ไม่ไม่มีห้องอยู่
เห็นไหมคะ
อุ้ยโมเดลขยับโมเดลขยับด้วย
เห็นการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นไหม อ่า มีเครื่องวาด ทรี ดี Photo
อืมเห็นอะไรบ้าง โอ้ยรูปอะไรเนี่ย รูปเสือเลยรูป
<laughs> โอ้
มั่วไปหมดเหลือเกิน
ผ่านด่านที่สองแล้ว